สวัสดีครับทุกคน สำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันเนี่ยสามคู่ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งเลยครับ เบิร์นลีย์เจอกับเลสเตอร์ แล้วก็มีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอแอสตันวิลล่านะครับ อีกคู่หนึ่งครับคริสตัลพาเลซเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็พรีเมียร์ลีกนี่ถือว่าเล่นกันสามคู่นะครับ แหม น่าสนใจทั้งสามคู่เลยนะส่วนในลีกอื่นๆเนี่ยทุกคนเดี๋ยวไปดูเนี่ยฮะตามโปรแกรมที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมีพวกกันโชเซเรียอิตาลีด้วยนะครับที่มีแข่งขันนะครับ มีลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยนะ จริงๆเป็นวันพุธกลางสัปดาห์ที่ถือว่ามีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันเยอะนะครับแนวฟุตบอลถ้วยของสเปน ฟุตบอลโปรตุเกสนะครับ ฟุตบอลถ้วยเยอรมันนะครับ อังกฤษเดอะแชมเปี้ยนชิพก็มีให้ได้ลุ้นได้เชียร์เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วฟุตบอลในวันพุธเยอะครับ เยอะเลยนะกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับอ่ะมาดูคู่ทีเด็ดบวกสิบนะครับที่ผมจะนำมาฝากทุกคนหน่อยละกันนะครับ มาที่เกมของคริสตัลพาเลซนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะคิกออฟตอนเวลาตีสามสิบห้านาทีคืนนี้ใครคอบอลนะครับหรือว่าเป็นแฟนปีศาจแดงแฟนคริสตัลพาเลซนอนดึกนะครับแฮนดิแคปที่เปิดออกมามีสาม rate ด้วยกันนะครับมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อหนึ่งลูกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อลูกครึ่ง ถือว่า rate เปิดออกมานะครับเทไปทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดละครับที่ดูดีกว่านะครับแล้วก็ด้วยศักยภาพด้วยผลงานมันก็ตามหน้าเสือนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องลุ้นถึงเม็ดที่สองนะครับถ้าใครจะเชียร์แมนยูไนเต็ดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแฮนดิแคปในเรื่องของอัตราการจ่ายครับทุกคนนะครับอย่างใน rate ที่แมนยูไนเต็ดต่อลูกควบลูกครึ่งเนี่ยนะครับจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหก ตัวแดงนะครับก็คือคิดง่ายๆครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยนะครับถ้าคุณเชียร์หนึ่งร้อยคุณได้เต็มแต่ถ้าเสียคุณเสียเก้าสิบหกบาทนะครับแต่ถ้าเชียร์ฝั่งคริสตัลพาเลซเนี่ยจะได้เก้าสิบเอ็ดบาทนะครับถ้าคุณเชียร์หนึ่งร้อยอันนี้คือคิดง่ายๆครับ ส่วน แฮนดิแคปหนึ่งลูกนะครับที่แมนยูไนเต็ดต่อนะครับอันนี้ต้องบังคับมีลูกที่สองนะถ้าชนะเม็ดเดียวก็คืออ่าเชียร์ฟรีนะครับเจ้ากันไปนะครับก็ถ้าเชียร์แมนยูไนเต็ดเนี่ยอัตราจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้เจ็ดสิบสองบาทแต่ถ้ามาเชียร์คริสตัลพาเลซครับทุกคนถ้าเกมนี้พาเลซยื้อเสมอได้นะนะครับยื้อเสมอได้เนี่ยจ่ายลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ตัวแดงนะครับก็คือเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเลยนะครับแต่ถ้าเสียก็เสียเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับทุกคน ส่วนแฮนดิแคปตรงนี้นะครับลูกครึ่งนะครับโอ้โหลูกครึ่งนี่แมนยูไนเต็ด จ่ายดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องบังคับแบบเม็ดสองเลยนะครับถ้ายิงเม็ดเดียวก็คือยังเสียอยู่นะครับก็นี่ครับจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตัวแดงนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเลยแต่ถ้าเสียเสียเจ็ดสิบสองบาทนะครับแต่ถ้าเชียร์คริสตัลพาเลซนี่ครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับก็คือเชียร์หนึ่งร้อยได้หกสิบเจ็ดบาทถ้าเสียก็เสียหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ก็คือแฮนดิแคป สาม rate ราคาที่เปิดออกมาแล้วก็รวมไปถึงอัตราการจ่ายด้วยนะครับทุกคน ส่วน ตรงนี้ครับจะเป็นในมุมของการยิงมากยิงน้อยนะว่าจะยิงกันเยอะหรือเปล่าคู่นี้ก็มีตั้งแต่สองลูกครึ่งควบสาม สองลูกครึ่งแล้วก็สามลูกเอาจริงๆถ้าเชียร์ยิงเยอะเนี่ยมันก็น่าจะต้องลุ้นสี่เม็ดอะทั้งสามเรทราคาเลยอะที่เปิดออกมาแบบนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราจ่ายครับทุกคนนะครับก็จริงๆ สามารถเช็คก่อนได้นะก่อนที่จะไปตกลงก่อนที่จะไปวางเดิมพันนะก็สามารถที่จะเช็คได้นะว่าได้เท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่สมมุติเราเดิมพันหนึ่งร้อยเดิมพันห้าร้อยหรือว่าจะเดิมพัน หนึ่งพัน บาทมันก็สามารถเช็คได้ก่อนครับ ส่วนมุมเนี้ยเลือกทีมชนะนะครับเก้าสิบนาทีถ้าเชียร์คริสตัลพาเลซจ่าย เจ็ดจุดหกศูนย์ ถ้าเชียร์แมนยูไนเต็ดจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดสอง ครับแล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสามศูนย์ อ่าอันนี้เป็นเลือกฝั่งเลยนะครับใครชนะนะครับหรือว่าจบเสมอก็แล้วแต่ชอบนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นสกอร์จบเลขคู่เลขคี่นะอ่าผลการแข่งขันสองฝั่งรวมกันนะครับก็คือถ้าจบเลขคี่ก็จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ถ้าจบเลขคู่ก็จ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ตัวแดงเออผมไม่ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยจ่ายเต็มแบบนี้นะครับมันจะจบเลขคู่ไหมอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูครึ่งแรกก่อนแล้วกันนะฮะครึ่งแรกเปิดออกมายังไงบ้างนะครับครึ่งแรกก็มีเปิดออกมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดต่อครึ่งลูกนะครับนี่ครับเรทนี้แล้วก็แมนยูไนเต็ดต่อเสมอควบครึ่งอ่านะครับมีสองเรทด้วยกันนะครับส่วนตรงนี้เป็นอัตราจ่ายนะครับอย่างในเรทครึ่งลูกเนี่ยจ่ายแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตัวแดงนะครับก็คือจ่ายเต็มนะครับแต่ถ้าเสียจะเสียลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เนี่ยนะครับสมมุติเชียร์หนึ่งร้อยคุณได้เต็มเลยหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าคุณเสียเสีย อ่าเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับส่วนถ้าเชียร์พาเลซเนี่ยจ่าย ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับอ่ะทีนี้มาดูตรงเสมอควบครึ่งนะที่แมนยูไนเต็ดต่ออยู่นะครับในครึ่งแรกก็ มีสักประตูหนึ่งก็ได้เฮแล้วนะครับนี่ครับแมนยูไนเต็ดจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หกสิบแปดบาทแต่ถ้าเชียร์พาเลซเนี่ยจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเลยนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับจะเป็นแฮนดิแคปของสกอร์สูงต่ำนะครับยิงมากยิงน้อยนะครับก็มีตั้งแต่หนึ่งประตูแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งด้วยนะครับหนึ่งลูก ควบหนึ่งลูกครึ่งนะฮะก็อาจจะต้องลุ้นเม็ดที่สองแหละนะครับถ้าใครจะเชียร์ให้ยิงกันเยอะในครึ่งแรกนะครับแต่ถ้ายิงกันน้อยก็ก็เชียร์ไม่ต้องให้มันยิงอ่ะนะครับเข้าใจง่ายๆส่วนตรงนี้ก็เป็นแฮนดิแคปนะครับเรื่องของอัตราจ่ายนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะถ้าอยู่ด้านบนนี่ก็เป็นยิงเยอะนะฮะอยู่ด้านล่างก็เป็นยิงน้อยนะครับมีสองเรทนะครับสองแฮนดิแคปที่เปิดออกมาส่วนในครึ่งแรกเนี่ยถ้าเชียร์พาเลซชนะนะครับสี่สิบห้านาทีแรกจ่ายพาเลซอยู่ที่ ห้าจุดแปดศูนย์ แต่ถ้าเชียร์แมนยูไนเต็ดจ่ายอยู่ที่ สองจุดสอง จุดศูนย์สอง นะครับแล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สองจุดสามหนึ่ง ครับอันนี้เป็นแฮนดิแคปแล้วก็อัตราจ่ายที่เปิดออกมานะคู่คริสตัลพาเลซกับแมนยูไนเต็ด อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูมาเทียบเรื่องของฟอร์มนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ห้าเกมหลังสุดนะฮะเช็คของพาเลซก่อนพาเลซเกมล่าสุดเล่นในบ้านเสมอฟูลแลม ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นอ่ะมีไปบุกชนะไบรตัน สองหนึ่ง นะครับแล้วก็อูเล่นในบ้านแพ้เบอร์ลี่ ศูนย์สาม แล้วก็แพ้ลีด ศูนย์สอง แล้วก็ไปชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง คือ มันดูเหมือนแบบ ทำแม่งทำแม่งแปลกๆกันนะ เล่นในบ้านนี่มันเออมีแพ้เบิร์นลี่ได้แต่พอไปเยือนมีไปชนะทั้งนิวคาสเซิลชนะทั้งเบิร์นลี่นะเออบอลแปลกๆเหมือนกันนะทรงงงๆนะฮะสำหรับอ่าคริสตัลพาเลซนะฮะส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ย หลังๆก็มีหลุดๆเหมือนกันนะอย่างห้าเกมหลังสุดในทุกรายการอ่ะ กลายเป็นว่าเออเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้กลายเป็นว่าเนี่ยไปเสมอสามเกมเลยนะครับมีเสมอเวสต์บรอม นะครับแล้วก็สองเกมหลังสุดเนี่ยใน แชมเปี้ยนลีกมีแชมเปี้ยนลีกสองเกมนะครับมีเสมอ โซซิดัดด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเสมอเชลซีแต่ว่าสองเกมหลังนี้ยิงใครไม่ได้เลยนะเสมอ ศูนย์ศูนย์ ทั้งสองเกมนะครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะก็มีชนะนิวคาสเซิล สามหนึ่ง ครับแล้วก็ชนะ โซซิดัด สี่ศูนย์ ในยูโรปาลีกนะครับก็ถือว่าผลงานโดยรวมก็ยังแบบว่า ก็ยังดูดีกว่าพาเลซนะถ้าเทียบกันสองทีมนี้นะครับอ่ะส่วนตรงนี้ครับดูสถานการณ์บนตารางคะแนนหน่อยนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยห้าสิบแต้มจากยี่สิบหกนัด แต่ว่า ตอนนี้ตามหลังแมนซิตี้สิบห้าแต้มแล้วนะเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยก็ ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์หรือว่าอยากจะรักษาพื้นที่รองจ่าฝูงรองจ่าฝูงว่ารองแชมป์เนี่ยยังไงก็ต้องชนะนะครับเกมนี้ส่วนพาเลซเนี่ย สถานการณ์ของพวกเขานะครับอยู่อันดับสิบสามนะครับสามสิบสามคะแนนจากยี่สิบหกนัดนะครับก็ ต้องการทุกแต้มแหละครับเพื่อจะ เขาเรียกอะไรให้หายใจให้คล่องขึ้นแม้ว่าเขาจะอยู่ห่างพื้นที่สีแดงนะครับอันดับตกชั้นถึงสิบคะแนนแต่ว่า จากจำนวนแมตช์ที่มันเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็ประมาทไม่ได้นะสำหรับพาเลซนะครับ ทีนี้ครับทุกคนจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดต้องบังคับมีสองประตูทั้งสาม rate ราคาทั้งสามแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ สูงไปหน่อยค่อนข้างจะแพงไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนวันพุธแบบนี้ผมให้เลือกเชียร์คริสตัลพาเลซนะครับผมว่าเกมนี้จะยื้อสู้กับแมนยูไนเต็ดได้สนุกและไม่แพ้ขาดเกินสองประตูแน่นอนครับให้เชียร์คริสตัลพาเลซครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ